สบายดี สบายดียามแลงพี่น้อง ตอนเช้าไปแล้วพี่น้อง แผงหนึ่ง ตอนแลงอีกอันนี้ มีบ่าวเทินมาฉาบซอย มันแดดพี่น้อง มาพังนี่ โอ้ บ่าวเทินฉาบปูนซอย เป็นช่างได้มื้อ เป็นช่างฉาบปูน มาขึ้นปูนซอย บ่าวแพงขึ้นอยู่ข้างนี้พี่น้อง นี่ แดดแฮง ค่ำแล้วยังแดดอยู่ พังโทรศัพท์แล้วพี่น้อง บ่ฮู้โทรศัพท์มันเป็นหยังพี่น้อง สงสัยโทรศัพท์ใกล้สิเสร็จแล้วแหละ มัวๆ เมียๆ สั่นๆ ช่างเทินระวังเด้ บลึม ตกส้วมเด้
บ่มาบึ้มเลย
ตกถัง ช่างนั่นนี่ เจียดเจียด
ตกถังขี้อีกแล้ว
พวกย่อที่นี่
หนักขนาด หนักด้ามมันก็แห้งนะ
ไม้ตันๆ หาใส่ก็บ่ได้เลย อ๋อ ตั้งให้ช่างนิ้วพุ้น ช่าง
เทิน ช่างเทินขึ้นปูน เพิ่นก็บอกเห็นเป็นกรรมกร ฮ้อน ค่ำนะยังฮ้อนอยู่บึนๆ
ผสมน้ำอยู่บ่ พอแล้วบ่
ว่าแล้ว ผสมน้ำเดียวขึ้นบ่ได้
แซงแซง มึงมาพิจารณาตัวนี้นี่
เฮ็ดได้ก็ได้บ่
ห้างที่ตัดนี่
ได้ก็ได้
ได้ แบบนี้แหละ น้ำแรงมันจะ
โอ้สาบเป็นนะพี่น้องบ่าวเทิน
จบมาจบมา
โอ้ หลุดยาวหลุดยาวเลยชั่วชั่ว ขึ้นแล้วแผงหนึ่งขึ้นต่อแผงหนึ่ง
มันบ่คือปูนเสืออยู่ไทย
ปูนเสือ
ปูนเสืออยู่ไทยนี่ว่าเจ็บเจ็บสุดแล้ว
มันจับกว่ากันเนาะ
จับกัน
เหนียวเขามีน้ำยาปูนเสือ
เรือมันงาม
เวลาผสมเขาเทน้ำยาลงแห้งกันเหนียวคัก
น้ำยากันซึม
นี่ปูนลาวบ่ปานใดพี่น้อง
ปูนเขียว
เอาไม้มาเห็นห่างนี่ เห็นห่างที่ตัดนี่
โอ้ไปหาเห็ด
เฮ็ดกูบ่เข้าใกล้นั่นได้
อย่าหาทำบ่
เกียร์เพิ่งบน
โอ้ย พังนี่เรียบร้อยพี่น้อง เหลือทางหน้าบัดนี้เหลือทางหน้าทางใน
ถอดปลั๊กไฟแล้วเว้ย
ทางนี้พอเพลงกำลังปั่น ปูน
ผู้หนึ่งจับปลั๊กไฟจ่อเอาไว้เขามาตกลงมาแล้วก็ถอนแล้ว มันบ่หลุดบ่เป็นหยังดอก
มันหลุด โอ้สิแล้วแล้วอีกแล้วแผงหนึ่ง พอเทินขึ้นใกล้สิแล้วเลยพี่น้อง แผงนี้ นี่พอแพงกำลังปั่น ปูน
ได้ก็ยาก น้ำ
ลงฟองน้ำลง
เหงื่อเขาตา
ฮ้อนแฮง
เกาะอันนี้แล้วครับ เกาะอันนี้แล้ว
อย่าไปเคาะมันสิหัก
แล้วทางหลุมมันบ่งามเด้
ใกล้สิเต็มแล้วแผงนี้ก็ เหลือประมาณจักคุเทิน
คู่สองคู่ สองคู่กว่า
ดีบ่จักปูนนี่
เดี๋ยวเอาน้ำบ่ เอาน้ำมาไว้ให้เพิ่นนะ คู่นะ
ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ทางหน้าบัดเหลือทางนี้กับทางใน น้ำนี่ ปั่นปูน เพื่อสิแล้ว พี่น้อง มาฮอดนี่ก็ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่พี่น้อง สบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ขอบใจบ่าวเทินหลายๆ ขอบใจหมู่ ขอบใจน้องเบิดสู่ผู้สู่คนมาซ่อยมื้อนี้พี่น้อง ฮ้อนก็ฮ้อน แดดก็แดด ยังบ่แล้วพี่น้อง ยังต่อมื้ออื่นมื้อฮือ สิได้ฉาบต่อ ปูนกะเบิดบัดนี้ ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี